ครับผมพามาชมบรรยากาศนะครับ ผมเอามันขึ้นรถนะครับ ใกล้เต็มแล้วครับรถแรกครับเอ่อประมาณสิบคลองครับผมสิบคูมัน สิบคูมันก็น่าจะได้ห้าหกตันมั้งถ้าบองแบบ เอาขึ้นอย่างนี้ก็ประมาณหกตันนะครับ นี่ ใกล้เต็มแล้วครับสุดนี้ก็น่าจะเต็มพอดี ก็สิบคูมันสิบร่องมันนั่นแหละสิบคูหรือสิบร่องเขาเรียกอะไร <laughs> สิบร่องสิบคู นะครับ ก็ไร่ก็หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่มันติดต้นมันนะครับไปเสียตรงเอ่อติดตรง เนี่ย เขาเรียกต้นยางนะครับ ประมาณสี่ถึงห้าคูนะครับ เกือบไร่นะไม่ได้หัวมัน ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า มันบดบังแสงแดดแล้วก็รากรากของต้นยางมัน มาไกลเนาะ ก็ไม่เป็นไรเหมือนแปลงนี้ประมาณ สี่ไร่นะครับสี่ไร่ สี่ไร่ก็น่า ตามผมคิดว่าน่าจะน่าจะได้สามรถสี่ไร่ ก็สิบแปดสิบแปดตันประมาณนี้สิบ สิบแปดตันน่าจะได้อยู่ครับสิบแปด ตกไร่แล้วเท่าไหร่ไร่ละสี่ สี่ไร่ ห้าสี่ยี่สิบ สามสามตันกว่าครับตกไร่ ถึงไหม สี่ไร่ สี่ตันกว่า ตกไร่ละสี่ตัน ประมาณไร่ละสี่ตันนิดๆนะครับ เพราะว่ามัน นี่ตรงน้ำท่วมนี่ก็ไม่ได้ครับนี่ตรงน้ำรถตรงน้ำท่วมไปแล้วก็ ห้า ห้าคูมันห้าร่องมันไม่ได้มัน นะครับ ไม่ลงหัวให้เลย เพราะว่ามันบดบังป่ายางเนี่ยเนี่ยติดคลองยางเนี่ยเดี๋ยวผมต้องตัดแต่งกิ่งละ ก็ถ้าได้นี่ก็โอ้น่าจะยี่สิบขึ้นอยู่ครับ ก็ตัดประมาณสี่ไร่ครับประมาณสี่ไร่นี่แหละ น่าจะไม่ถึงสี่ไร่เลยเนี่ยเหลืออีก ทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าคูมันนะสามสิบกว่าคูมันนะครับ สามสิบคูประมาณสามสิบ สามสิบห้าคูมันได้นะ ก็ดีกว่าไม่ทำนะครับราคาก็ ไม่เท่าไหร่ พอดีอยู่ลดตัวเองหมดนะครับผมลดตัวเองหมดมันก็พอได้อยู่นะครับนี่ นี่เลยนะครับ ถ้าคิดว่าใครจะทำมันช่วงนี้ ไม่มีทุนหรือ ทำได้ทำที่ตัวเองไหวนะครับไม่ต้องจ้างคนเยอะเนี่ย อ่าพอพอทำไว้อยู่แต่ถ้าสมมติว่าจะทำแบบเอาเป็นจริงเป็นจังแล้วตัวเองไม่มีรถจ้างหมดทุกอย่างเนี่ย ไม่คุ้มครับบอกเลยไม่คุ้มนะครับ ไหนจะค่าคนงานไหนจะค่าขุดค่าอะไรนะครับผมเนาะ อ่าแต่ผม พอดีผมมีครบเครื่องนะครับครบหมดแล้ว จ้างแต่คนงานมาเนี่ยมาฟันหัวเก็บหัวนะครับผมรถเราหมดนะครับมันก็โอเคนะฮะ รถเราขุดเราอะไรเนี่ย มันก็พอได้นะครับ แต่ถ้าใครที่โอ้จะทำสิบยี่สิบไร่แบบจ้างอย่างเดียวเนี่ยผมว่าไม่คุ้มนะครับผม เอ่อตามที่คนงานเขาไป ขุดมา บางแปลงนะครับห้าไร่ได้ไม่ถึงรถเลยครับผม เนี่ยได้รถเดียวก็มีครับห้าไร่อ่ะ คิดดูสิครับ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยนะครับ เขามาเห็นแปลงนี้โอ้ หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เบอร์ดี้นั่นแหละแต่ดกและยาวนะครับ ดกและยาวมันก็เลย ยิ้มเลยคนงานยิ้ม ยิ้ม <laughs> ดกและยาวคนงานยิ้มเลยเพราะว่าได้ได้หัวตันเนี่ยเขามาหัวตันนะครับ คนงานเขาจะมาหัวตันกับผม แต่ผมเป็นรถเป็นเครื่องมือนะครับ เขามาหัวตันอย่างเดียวค่าแรงเขานะครับ ยิ้มนะครับ ยิ้มออก <laughs> ตันละ ห้าร้อยบาท เอ้ยสี่ร้อย ตันละสี่ร้อย นะครับถ้ารวมรถเราไปรับจ้างนะตันละห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับ เอาฝากไปด้วยครับ กดติดตามด้วยครับ ช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่ง channel นะครับ สวัสดีครับ